ต้องเล่าเท้าความครั้งแรกที่เจอเหมี่ยวอะครับ เจอที่ คณะสถาปัตย์พอดีผมเป็นติวเตอร์ให้กับน้องสาวเหมี่ยวคือมะปางแล้วทีนี้มะปางก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่สาวจะเอาค่าสอนมาให้ เราเจอเหมี่ยวครั้งแรกก็เลยยกมือไหว้ <laughs> ด้วยความที่เราเป็นเด็กปีหนึ่งแล้วเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ปีอะไรยกมือไหว้ก่อนเลยครับ ก็เลยประทับใจแต่ตอนไหว้ครั้งนั้นเลยครับ
เฝ้าคิดถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอ เธอคงไม่รู้ทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย อยากเห็นเพียงไร อีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอ ไม่มีวันจาง ไปจากใจ ก็เพราะ เธอ คือ ลม หายใจ เธอคือทุกสิ่ง ให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่าง จากนี้ ใจฉัน จะมี แต่เธอ เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอ ไม่มีวันจาง
ขัดใจแล้ว
ไปจากใจ ก็เพราะ เธอ
ถ่ายรูปอยู่ในปางค่ะและต่อไปโอ้
หายใจ เธอคือทุกสิ่ง ให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่าง จากนี้
เมียวจ๋า เมียวจ๋า
ใจฉัน
ที่รักจ๋า
จะมี แต่
โอ้ โดนมาหลายด่านแล้วนะคะเป็นโอ้โหเจ้าบ่าวทำเพื่อเจ้าสาวจริงๆโอ้โหอย่าแกล้งเจ้าบ่าวมากนะเดี๋ยวเจ้าบ่าวหมดหล่อวันนี้
เมียวคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง ครับ
เหมียวก็เพื่อนรักเนาะก็เลยอยากรู้ว่าพลอะรักเหมียวเพราะอะไร
ก็ รักเหมียวที่เหมียวเป็นเหมียวครับ เพราะว่าเราเลือกให้เขาเป็นแบบที่เราต้องการไม่ได้เรารักที่เขาเป็นในแบบที่เขาเป็นดีที่สุด
ขอบคุณครับกองนะมาด้วยใจ
คำมั่นสัญญาจากผู้คนว่าจะจุดๆๆยังไงในอนาคตกับเหมียวต่อไปค่ะ
ทำให้เหมือนทุกวันที่ผ่านมาเพราะว่าอยู่กับคบกับเหมียวมาก็11ปีแล้ว รู้จักกันมาจริงๆก็18ปี ก็คงไม่มีอะไรจากทำให้เหมือนทุกวันตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึงวันนี้และต่อๆไป
หายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอ ไม่มีวันจาง ไปจากใจ ก็เพราะ เธอ คือ ลม หายใจ เธอคือทุกสิ่ง ให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่าง จากนี้ ใจฉัน จะมี แต่ เธอ